วัดนี้ชื่อว่าวัดโลกโมลี อยู่แถวเส้นคูเมืองเหมือนกันนะครับ ห่างจากวัดปันเสาเนี่ย อ๋อน่าจะประมาณโลนึงมั้ง นะครับ วัดนี้ก็ไม่ธรรมดา ดูซะก่อน สวยไหม สวยมาก สำหรับผมคือสวยมากคนอื่นยังไงไม่รู้อะนะ ดูโบสถ์สิ อืม ครับ วัดนี้คนเยอะหน่อยนักท่องเที่ยวเยอะหน่อยวัดนี้เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเลยครับ นะครับ ให้ดู ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นโบสถ์ โบสถ์แบบล้านนาแท้ๆเลยนะครับ คือโบสถ์ ที่เชียงใหม่เนี่ยพื้นเนี่ยมักจะไม่ไม่ได้ยกสูงเหมือนกับในในภาคกลางนะครับ เอ่อเหตุผลอาจจะเพราะว่า ภาคเหนือเนี่ยอาจจะไม่มีน้ำท่วมบ่อยเท่ากับ ทางภาคกลางเนาะก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องยกสูง นะครับ โบสถ์เนี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างใน นะครับก่อนอื่นผมจะพาไปดู เจดีย์เจดีย์ก่อน นะครับ ร่มรื่นมากเลย นะครับนักท่องเที่ยวเยอะหน่อยวัดนี้ ผมเคยมาแล้วล่ะวัดนี้ แล้วผมก็ชอบ ก็เลยอยากจะพามาอีกนะครับ อืม ดูซะก่อน สวยมาก ครั้งแรกที่ผมมาเนี่ยรู้สึกว่าจะมี ความรู้สึกของผมเองนะจะรู้สึกขลังกว่านี้ ผมรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากตอนแรกที่มานะครับตอนนั้นมีความรู้สึกว่าโอ้นี่แหละ กลับมาย้อนเวลากลับมายัง ยังสมัยอาณาจักรล้านนาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่รอบนี้ความรู้สึกนั้นไม่มีแล้วก็ เหมือนกับการไปสักที่หนึ่งที่แบบปกติ นะครับ มีเณรเรียนหนังสือด้วยนะ เณรไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ มีนวดแผนไทยด้วย เวลามาเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวที่มันเป็นโบราณสถานแบบนี้ อย่างหนึ่งเลยนะที่ผมเนี่ยอยากจะบอกกับทุกคนที่มาและห้ามทำโดยโดยเด็ดขาดเลยคือการปีนป่าย ตามสถานที่ต่างๆเหตุผลเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะการปีนป่ายเนี่ย หนึ่งเลยเป็นอันตรายกับตัวเอง เพราะว่า คือด้วยความที่มันมีความ เก่าแก่เนาะ เราไม่รู้เลยว่าอิฐก้อนไหนเนี่ยที่มัน ไม่แข็งแรงอ่ะถ้าเราเหยียบพลาดขึ้นมาเนี่ยเรามีโอกาสตกได้เลยนะครับ สองคือมันอาจจะสร้างความเสียหายให้กับโบราณสถานนั้นๆก็ได้นะครับ นะครับและสามเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นการไม่ไม่ให้เกียรติกับสถานที่นะ นะครับเพราะฉะนั้นดู ดู ดูด้วยความบันเทิงเริงใจ ดูด้วยความชื่นชมแล้วเก็บความทรงจำดีๆนั้นไว้ ให้อยู่ในความรู้สึกของเราแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่นี่นี่ ถ้าจะสังเกตเนี่ย เวลาเราไปเที่ยวตามที่ต่างๆตามโบราณสถานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่อยุธยาเอ่ยสุโขทัย บุรีรัมย์ปราสาทหินพิมาย นะครับหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมักจะมีคำเตือนแบบนี้เสมอเลยนะว่าห้ามปีนขึ้นหรือนั่งบนพระเจดีย์หรือห้ามปีนตามสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยนั่นหมายความว่าต้องมีนักท่องเที่ยวบางบางบางส่วนนะที่ชอบปีนป่าย อาจจะปีนไปถ่ายรูปก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่เพราะว่าปีนเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งแหละแต่น่าจะปีนขึ้นเพื่อถ่ายรูปไปแหละ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาตินะครับ อืม โอเคเดี๋ยวพา พาไปดู ข้างในโบสถ์หลังนี้ หลังนี้ผมจะ เข้าไป ข้างในนะครับ เมื่อกี้มาจากทางนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ เราจะได้มีวิสัยทัศน์ด้านใหม่ๆบ้างนะ เมื่อเช้าเนี่ยแดดร้อนแดดไม่มีเลยนะครับฝนตกพรำๆสบายผมชอบอากาศแบบนั้น แต่พอมาบ่ายสองปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลยฮะ แดดแรงมาก แต่พอเข้าในที่ร่มอย่างนี้นะก็จะเย็นเลยนะครับเนี่ยแหละเชียงใหม่ ถ้าเป็นที่ ไม่ใช่ทางทางเหนือ ถ้าเป็นภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบคืออยู่ข้างนอกกับข้างในเนี่ยความรู้สึกผมนะมันไม่ต่างกันเลยนะ ผมไม่ชอบแดด อืม กรุณาถอดรองเท้า นะครับ สวยไหม คือเอาจริงๆนะ ขอโทษนะ แม่งโคตรสวยอ่ะ มีคนนั่งทำสมาธิด้วยนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปวัดต่อไปแล้วกัน